ถ้ารุ่นซ้ำกันนี่ก็โอเคอยู่แม่นบ่
ต่อข้อยก็บ่ได้คุย
ก็ก็ก็ยังบ่คุยอยู่แม่นบ่
สามสิบปลายข้อยก็บ่ได้คุยจักละสี่สิบขึ้น้ไปน่ะก็ข้อยเว้านำอยู่หั้นน่ะ
โอ
โอ้สี่สิบอัพขึ้นได้ทุก
โอ้
แต่ว่าอ่าอ่า
คนเอ้ย
แสดงแสดงว่ามักระดับสี่สิบขึ้นไป
เฒ่าแล้วก็ห้าหกสิบก็
โอ้
ก็ว่าซั่น
คันว่าเฒ่า
แสดงว่าหนุ่มใหญ่ไฟแรงนี่ถือว่าไฟนี่แตกจวดๆแล้วเนาะตอนนี้เนาะเปิดโอกาสให้อ่า
เออ
เปิดโอกาสให้เฉพาะแต่หนุ่มรุ่นใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่
อ๋อ
หนุ่มรุ่นน้อยนี่ลบไปก่อน
กับผู้เฒ่าทักมานี่
รุ่นน้อยๆนี่ทุกคนเอ้ยเล็กๆนี่ถือว่า
ลบไปก่อนเนาะ
ลบก่อน
เล็ก
รุ่นใหญ่ๆมากเนาะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอา
เอาแล้ว
เอาแล้วมาสั่งว่าแล้ว
โหดอีหลี
เห็นบ่
วันนี้
มาดิ
เจ้าบ่รู้ว่าข่อยอั่นอยู่โรงงานข่อยเป็น
อ๋อ
เอฟ ซี อ่าหนุ่มอันแบบหัวหน้าคนไทยเพิ่นเว้า
โอ้
เล็กๆไม่ใหญ่ๆปล่อย
โอ
อ๋อโธ่
้
อันนี้อันนี้บ่แม่นได้ เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอาข่อย
โอ้
แน่นอนเนาะมักแต่ของใหญ่พี่น้องรุ่นใหญ่
อืม
เออแม่นแม่น
มัก
ไม่ยังใหญ่
ถือว่าเอา
เออรุ่นใหญ่รุ่น
แบบ
ผู้เฒ่า
ใหญ่
รุ่นรุ่นคนรุ่นรุ่นผู้
เอาแบบผู้ไทย
บ่แม่นว่าสิ
บ่าว
เออ
อันนั้นอันนั้นใหญ่
เอาแล้ว
ผู้บ่าวไม่ได้อื่นดอก
เออ
อันชุมเจ้าใหญ่บ่
เอาแล้ว
<laughs> กันว่าอันนั้นใหญ่อะชุมเจ้าใหญ่บ่ก็อยากถามอ่ะเบิ่งน้อยๆเขาหลอกแค่แหล่แต่จะว่า
ตายวันนี้ บ่
ฮะ
ซ้ำซ้ำมักได้ขี้ไก่เลย
โอ้ยบันนอมงานสักขาดแล้วบัดนี้ฮะ
เอาแล้ วบาทนี่ทุกคนอืม
เนาะ
หนุ่มโสดหนุ่มโสดสี่สิบปลายปีขึ้นไปเพิ่นว่าเออ
อืม
ก็มักผู้เฒ่านะว่าง่ายๆ
เออมักผู้เฒ่ามักผู้เฒ่า
สี่สิบ
ถ้าคนมักผู้หนุ่มนะค่อยเอาแต่ดนแล้ว
บ่
โอ
ผัวน่ะ
โอ้้
บ่ได้อึดได้ผู้หนุ่ม
พังดูพังดูทุกคน
บ่ได้
โอ้ผู้หนุ่มนี่โอ้
มักผู้เฒ่า
คิดว่ามันไปไทย
หลายแต่เพิ่
ขนาด
ไป
นบ่เอา
หนุ่มไทยที่ค่อยเอายังเฒ่าได้
มันมันไปบ่ได้
โอ
ห้าสิบ้สี่ปีได้
โอ้
อายุเพิ่นนะ
อ๋อ
แตกต่างกันกับข่อยข่อยประจำสิบแปดเพิ่นห้าสิบสี่ได้
โอ้แสดงว่าแก่เนาะห้าสิบสี่เนาะโอ้
ผู้ใด
แต่หนุ่มไทยที่ข่อยเอานะ
หนุ่มไทย
อ๋อ
หนุ่มไทยหนุ่มร้อยเกิดนั่นบ่
อันร้อย
ช้ำคอยนี่วะ
ร้อยเอ็ด
ช้ำคอยนี่วะ
โอ้
เจ้าฮอดบ่ห้าสิบสี่
อ๋อแล้วห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบห้า
ฮะ
อันนี้ห้า
เราเพิ่
สิบสอง
สิบ
นห้าสิบสี่แต่
ห้า
อืม
เพิ่นก็โตน้อยๆแบบเจ้านี่แหละ
ห้าสิบสองหนึ่งลาวนะ
โอ
แต่ว่า
บานอม
้
เพิ่นก็เฒ่ากว่าเจ้า
โอ้แล้วจักปี
ห้า
อืม
แล้วเจ้าเดี๋ยวนี้ฮะ
สิบสอง
ใคร
สามสิบแปด
เจ้านะ
สามสิบแปดบ่โ
บ่
ห้าสิบ
อ
อืม
สี่เลย
้
บ่ฮอด
แสดงว่าเอาผัวคนไทยแก่กว่าเนาะ
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
แม่
โอ้ตอนนี้ก็ยังมักแก่คือเก่า
ยังมาแก่คือเก่า
โอ้
เอาแก่กว่าห้าสิบสี่ก็แห้งดี
โอ้
<laughs> รุ่นหกสิบหกสิบห้าได้บาทนี่
ห้า
เอาแล
เอาแล้ว
้
สิบห้าก็
ว
รุ่น
ตุกก้อน
ทุก
อาวุโส
ตุกพาย
คนเลย
แล้วบัดนี้
ไปแล้วเท่าโพดบ่บ่เท่าโพดบ่
เออรุ่นตู้ก้อนตู้พายบ่
อ๋อ
สี่แปดสี่เก้านี่เธอบ่อยากเอาแล้วเพิ่นนะห้าหกขึ้นเมื่อ
อืม
อืม
ปู่ยรุ่นใหญ่ๆเลยเออ
ลากหาขึ้นไปเนาะ
เอาเอาเว่าง่ายๆได้บ่ได้บ่
รุ่นบักบิ๊กเทอร์โบเลยนะ
บ่ได้เว้าเล่นได้
เออ
เออ
คันเอาใหญ่แล้วเอารุ่นใหญ่สุดโลด
รุ่นเอารุ่นบิ๊กระเบิ้ลบิ๊กเลยนะรุ่นใหญ่
โอ้ยตัว
เออรุ่น
เลย
เอารุ่นใหญ่โลดอย่าไปเฮ็ดรุ่นน้อยเลาะๆแหละๆนะพอบ่เอา
เออเขารอแค่นั้นสถานกระดอดกระ
บ่บ่บ่
แมน
แดดนี่บ่เอาแม่นบ่
กระดอดกระแดดนั่นอย่า
แมนคอโลแค่แด่อย่ามา
โอ
บ่
ใกล้
อ๋อตัว
้เอาแบบ
บ่ใกล้เอาใหญ่ๆโลด
บึ้มเลยแม่นบ่
ยาวๆโลดเออ
โอ้
ขนาดเลยเนาะเอาแบบรุ่นใหญ่
คัน คันว่าในการทหารก็แม่นรุ่น
เอารุ่นบิ๊กบึ้ม
ปืนโขกเลยนะ
แม่น
เอารุ่นบิ๊กบึ้มนะ
โอ้ยทุกคนเลยมักรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นน้อยแต่ถอยก่อน
เออรุ่นน้อยแล้วถอยก่อนเพิ่นว่า
อ่า
เพราะว่ารุ่นรอบก่อนนั้นปล่อยให้โอกาสนับแต่สามสิบขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
อืมผัด พลาดโอกาสทั้งพวกนะพวกน้อยๆนะ
แมนบัดนี้แหละ
เอาบัดนี้เปิดโอกาสให้หนุ่มใหญ่บัดนี้
เออ เออเปิดโอกาสให้หนุ่มใหญ่บาดนี่
อ่าให้พวกใหญ่ๆ
แสดงว่าเออ
ใหญ่ๆยาวๆอันนี้นะ
แมน
เออ
รุ่นใหญ่ไฟแห้ง
รุ่นใหญ่ไฟแห้ง
แตกแตกยำยะ
โอ
โอ้ย้
มีบ่
ไฟแห้งสูงอะ
เออ
บ่แม่นตายเบิดเลย
เอาแล้ว <laughs> บ่
มีอยู่ไหน มีอยู่รุ่นว่าว่าจะมาใกล้มันชนกันแตกยำยะรถ
มันมันมักหายากอยู่แต่ละรุ่นบักแตกยากๆเลยเนาะ
นั่นแหละ
มันชัดทละน้อยนะเจ้ามักไปแบบว่าอันคนมีไฟแห้งๆนี่มักอักบ่ทละน้อย
ข้อยก็มักเบิดเลยซื้อว่าผู้ชาย
อืม
เออ
เออแบบว่า สกิดปับติดตับเลยนะปึ๊บเลยนะหาแบบ
เออ
โอ้ยมันบ่แม่น
อันน่าขึ้นเลยนะ
เออ
ปืน
เอาแล้ว
มันมาแม่นปืน
แบบว่าแบบบ่ต้องฝ่าหัวนะ
แบบ
อืม
แบบยิงรัวๆเลยนะมากมากบ่จะน้อย
มันบ่แม่นมันบ่แม่นปืนบ่แม่นระเบิดหาบ่ได้ดอกแบบนั้นค่ะแล้วอย่ามาขี้โม้
เออ โอ
อันเจ้าก็ยังเฮ็ดบ่ได้
้
เออเช็ดเออ
ค่อยได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ค่อยได้ยอมรับเลยโดด
คันมาหาได้แห่งดีเนาะ
ถ้าว่ายันว่ามันมีบางคนที่ว่าเขาปึ๊บปั๊บมายิงตุ้ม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 เลยนะเออ
มีอยู่บ่นะ
บ่ได้ดอก
ยิงรัวเลย
รุ่นข่อยบ่แม่นสิว่าเด็กน้อยอมขนม
เออที่มาหาตัวเนาะบ่ได้บ่ได้
มันบ่ได้แล้ววะ
เออ
บ่ได้
บ่ได้ดอก
อืม
บ่ได้แต่ข่อยก็ยังบ่ได้
อย่ามาเว้า
อืม
อืม
หาบ่ได้ดอก
บ่ได้ไปยิงรัวเลยถือว่า
อืม
ถือว่าเซ็ต
เออ
อืม
ผ่านร้อนผ่านหนาวก็แม่นข่อยนี่แหละ
เออโดย
ลายเติบเนาะ
ผ่าน
โดย
เออ ผ่านทุกอย่างก็แม่นข่อยนี่แหละ
เอาแล้ว
เหลว
โหโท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 
รุ่นน้อยก็ผ่านมาแล้วอยากให้ผ่านรุ่น
โอ้
ถึงเอาเมียแล้วหนึ่ง
อันนี้ผู้ที่สองบ่อันนี้ผู้ที่สองผู้หลานไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์
ยังบ่อ่านจากคน
โอ
โอ้
หน้าตาดีคนได้ลูกชายนะยังบ่เห็นแต่ลูกสาว
บัดลูกลูกสาวลูกสาวหล่าหรือลูกสาวกก
ลูกสาวหนูลูกสาวก็
ลูกสาวคนที่มิตร
ลูกสาวกกอืมจักปีละลูกสาว
สาว
สาวปี
ใหญ่เป็นชาวแล้ว
โหเนาะ
โอ้
เป็นสาวแล้วยัง
ว้า ทน
มาช่วงสงกรานต์น่ะแม่บ่ได้มานำ
งามคือแม่แหละแม่ก็งาม
บ่บ่ทำแม่
ฮะ
บ่ทำแม่
บ่ช้ำแม่บ่
แม่งามกว่า
แม่งามกว่าเพราะแม่
โอ้
บ่ข่อยย่านซ้ำกันข่อย
แม่แม่ แม่ได้ผัวก่อน
บ่
เออ
แม่ต้องงามกว่า
แม่ได้ผัวก่อนแล้วก็แม่ได้หลายอีก
เอาแล้ว
แม่ได้เกิดก่อนว่าที่บ่อยากให้ได้
<laughs>
เกิดก่อนเออ
ผัว เนาะ
บอกทุกคนเพิ่นว่าแม่น่ะได้หลาย
อืม
จักอีหยังหลายบ่ฮู้
เออ
มักโม่มักแตง
หมักลำไย
อ่าเรื่องลำไย
มักลำไยติ จะอีหยังหลายติ
เนาะเออ มักกล้วยอะไรลามลามบ่ค่อยมักกล้วยนะเฮ็ดให้ก็เจ้าขายมักกล้วยงามงามในทางมานะ
บ่ซื้อมาแน่
เอา คิดว่าเจ้าบ่อยากมักกล้วยใช่ดอก
ข้อยแฮงอยากแล้วมะกล้วย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เรื่องได้ที่บ่อยากมะกล้วยเนาะ
มักกล้วยสุกเขียวนะ
เออมา
มักกล้วยงามอะเขาเอิ้นมักกล้วยงามใหญ่ๆ
เออมันกล้วยสุกเขียว
หมากหมากหมากยาวสีโค้งบ่
ยาวๆนั่นนะเออ โอ้โค้ง
เออโค้งๆนั่นแหละ
เทื่อหน้าอะไร
เออ
อันไว้
เนี่ยนั่นได้แห่งหมาก
ซื้อเช้าละน้อยเราบ่มีผัวเลยซื้อบ่กล้วยเงามาพาก
เอาแล้ว
เอาแล้ ว
เออ
คำหมักแดงตัวใกล้นะบ่มาใกล้ก็ได้
เอาแล้ว
กันเพิ่นเอาเพิ่นเอาน้อยๆมาเนาะน้อยแล้วสำเนียงเนาะ
เออ
เออ
น้อยๆสำนี่ค่ะ
โอ้ย
แทกใส่หำยังหำใหญ่กว่า
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเลย
ป้อมนี่
อืม
น้อยกับน้อยพี่ขี้หนูเด้อ
โอ้
น้อยน้อยพี่ขี้หนูนะหัน
อืม
บ่ มักแบบใหญ่ๆยาวๆบิ๊กบึ้มเลยแม่นบ่โอ้โห
แม่นโอ้พี่น้องเอ้ย
โหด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 
เอฟ ซีทุกท่านเลย
อืม
คันว่าผู้ใด
ถ้าว่าน้อยๆแน่ๆนี่บ่มาใกล้แม่นบ่
แม่นคันว่าผู้ใดอายุสามสิบอย่าโทรมาหยอกอย่าโทรมาหา
เออ
แม่น
สาวหลาน้อยอะไร
แม่นว่าสาระน้อยบ่ฮับเด็ดขาดเลยแม่นบ่
เราบ่คุยนำแม่นบ่
โอ้บ่
สิว่าเรากี่องค์กี่คุยบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่าสี่สิบ
เพิ่นมักรุ่น
อืม
ขึ้นไปคันสี่สิบ
น้อยเนาะ
แม่น
ขึ้นไปแล้วได้รุ่นทุกคน
ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้สี่สิบขึ้นไปหา
เออ
หกสิบ
หกสิบห้า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนี่โอเคอยู่บ่เจ็ดสิบ
เกิน เกินเนาะ
โอ้ยอันนั้นเจ้าย่างเองได้ก็ย่าดอก
<laughs>
เจ็ดสิบจากเจ็ดสิบจากแปดสิบก็ย่าแล้วกันนั้นจะลุกเองไปเองได้
เออได้ได้ได้อืม
แพ้มันจะหาอยู่ที่เราเข็นไปเข็นมาเนาะ
เออ แม่นสิให้แอนคอยอุ้มใส่รถเข็นไปดีกว่าที่
อืมพอดีเอาอันอันสุกลงให้หน้าแม่นบ่
อยู่ลงให้หน้าแล้วได้
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเลย
ลงไปถอนหญ้าอยู่ลงให้นาเลยได้เนาะ
ไปทางไหนล่ะ <coughs> นี่ไปใช่
ไป
หาโมงนะ
อืม
หางานให้อยู่หางานให้อยู่มันยังบ่ได้งาน
วัยรุ่นเนาะ
โอ้ได้งานแล้วก็สิไปแล้วเนาะ
ลูกชายมันหายากได
อืมแม่นแม่นแม่น
ผู้ชายหางานยากแน่แหละ
ผู้ชายมีแต่งานลงงอกลงงานแบบนี้นะ
อืม
งานแบกๆมาหามผู้แล้วผู้ชาย
หรือว่า อืมอืม
แม่น
เอองานหนักนะคนของ
อืม
อืม
คนเครื่องอืม
นั่นแหละ
ผู้หลานไปเฮ็ดงานอยู่เวียงพุ่นเนาะ
ไปติด
ยังเดี๋ยวนี้ยังจะผู้นี้
ไปติดกระจกไปตีเพดานนะให้โห
โอ
โอ้้ผู้นั่นนี่ถือว่างานงานศิลปะด้วยนะผู้นั้นนะเฮ็ดเกี่ยวแก่กับพวกกระจกพวกองค์กบพวกนั่นโลด
อืม
พุงล้วนๆคันบ่มีพุงก็อย่าอย่าเอาเด้อคนบ่มีพุงนะ
อ่ะมันเป็นได้ได
อ่ะมันจ่อยแหบแห้งอยู่มันงามมองใดค้นอ้วนตุ้ยพี่สมบูรณ์แล้วมันจะงามเนาะ
โอ โอ้
เออยังมีน้ำมีนวล
เออ
อ่ะบายบายไปทางไหน
มีพุงแล้วมีน้ำมีนวลเขา
ว่าวายไปเท่าไหร่ก็มีแต่บอดอ่อนชุยอีซิว
กะอัน อืม
เออ
อืมแบบนุ่มมือแมันบ่
เขาว่าจับไปเท่าไหร่ก็มีแต่บอดแห้งบอดเหี่ยวมัน
อืม
มีแต่กระดูกแล้วนะ
ตก
บ่เป็นตาเนาะ
ตกน้ำก็บ่ได้จมได้มันมีพุง
แน่น
แม่น
เออจับไปวันไหนมีแต่กระดูกแข็งไผที่อยาก
อืม
จับไปอยากบายไผอยากไปงุมไปคุ้มใจ
บ่ กัดควายกับควายกัดควายควายจอยไผเออไผจิแม่น
นอมานอม คุยกับคุยนางแห้งแม่นไผอยากชื่อ ใครคือคุยกะเดี๋ยวมึงดูกระดูกข้างออกจากอยู่นับกับครูเจ้าอยากชื่อบ่จากประพรคือคุยกะ
ควายเขาย้ามันก็เป็นนั่นแหละควายเขาตู้นี่
คุยบ่ตุ้ยอีเพิ่นเอิ้นนะไผก็ว่ามันจ้อยมันบ่คักแหน่แม่นบ่ว่านอม
เออ <coughs> แม่นโอ้นะหน่อย
คันว่าบ่อนจับบ่ได้ก็มัน
ครับเนาะ
อ่อนชุชุยมันมีน้ำมีนวลมันก็ไป
แม่น
ทำคนไทยบ่ได้
ตายอยาก
แม่น
รูปจากคำอยากงมใช่ไดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แนวมันนะตัวนั้นนะ
ว้าว
โอ้จักปีแล้วแต่เลิกมากับพวกเอานี่
อีหลีนะ หนุ่มไทยเนี่ย
แม่น
สามเดือน
สามเดือนบ่เดี๋ยวนี้ฮะโอ้ก็บ่ได้ดนเนาะพังเว้านี่
อืม ถ้าก็เลิกในใด
โอ
เกือบไปฮอดร้อยมือเล้ยนี่ฮะ
แล้วก็ติดตามมาอยู่ว่ะติดเข้ามา
เกือบฮอด
บ่บอกเฟซบอกไลน์สิเอาอยู่ซักบ่อยากจำ
โอ้ สดๆร้อนๆของว่าเนี่ยนะ
คันดี บ่แม่น
สดๆ
คันดีเขาก็
แม่น
ร้อนๆเลยทุกคน
อืม
รักษาเฮาไว้แหละ
ยังเดือดอยู่
แม่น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 
เพิ่นบ่ได้อยากได้เฮาเนาะ
อือหือ
เออเพิ่นบ่ได้อยากได้เฮาเพิ่นอยากข่มเหงสิอยู่ไปหยัง้
โอ้ โอ
อืม
ถือถือว่าจังหวัดเดียวแล้วบ้านนี้หั่นบ่คุยนำเลยแม่นบ่เออ
อืม
จังหวัด
เพิ่นทักมาอยู่ใด
โอ
ร้อยเอ็ดจังหวัด้ร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วบ่เอาเพิ่นว่า
หนูถามว่าจังหวัดไหนผมก็บอกจังหวัดร้อยเอ็ดเออหนูเจ็บเพราะร้อยเอ็ดหนูไม่อยากคุย
โอ
เพิ่น้ก็เว้าว่าร้อยเอ็ดก็บ่ได้ชั่วทุกคนเพิ่นว่า
โอ
อ๋อ้แต่ว่าในใจมันฟังไว้ว่าร้อยเอ็ดนี่คือ
นั่นแหละ
เออ
เฮ็ดให้เฮาเจ็บว่าซั่นเนาะ
เออ
นั่นแหละ
ก็เลยบ่อยากคุยแม่นบ่
แม่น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 
ร้อยเอ็ดก็บ่ได้ชั่วทุกคน
เออ
เออก็แม่นแม่นความเพิ่นอือ
ผู้ชายคนนั้นนั่น อ่า เขา เขาบ่ดีพอสำหรับเจ้าหั้นแหละเขาจังบ่รักษาเจ้าไว้เพิ่นว่า
แม่น
ถ้าว่าเขาดีพอสำหรับเจ้า เพิ่นก็รักษาเจ้าไว้แหละ
หรือว่าเจ้าดีเกินไปบ่เนาะ
จังว่าอันนี้ก็บ่ฟันธง
หรือว่าเจ้าดีเกินไปแล้ว เขาก็เลยหับบ่ได้
เพราะว่า บ่รู้คันเฮาเว้าเฮาก็เป็นคนถูกคันเขาเว้าเขาก็เป็นคนถูกแบบนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
อ่า นั่นแหละไผเว้าก็ผู้นั้นมีเสียงเนาะผู้ใดลั่นก็ผู้นั้นม่วนหั้นน่ะ
แม่น
เฮาก็บ่ฮู้ว่า
แม่น
แต่พังอ่าลำฝ่ายเดียวบ่ได้เลยเนาะ
อืม
เออ
นั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก
แม่นแม่น
เฮาดีเกินไปบ่หรือว่าเฮาบ่ดีสำหรับเขาหรือว่าเขาดีเกินไป
โดยโดยโดย
อันนี้เฮาก็บ่ฟันธงอืม
แม่นแหละ แต่ว่ามันอยู่นำกันบ่ได้แล้วก็จำเป็นแหละเนาะ
นั่นแหละ
เออแบบนั้นแหละแบบใส่เกิบบ่ถือคู่นะ
อืม
คันไล่ไปมานะ อืม
ก็แม่นหั้นแหละ
ก็จำเป็นต้องแยก
อืม
ว่าง่ายๆสรุปแล้วก็คือว่า ดูที่ขับได้ เนาะ
เราใส่ใจผู้สาวครับเนี่ยเราแต่นอนหนัก
ขับที่ยังอยู่ได้ขับใจมันอยู่บ่ได้
ใหญ่ๆเลยนะก็ก็
แม่นแม่น
เอาเราฮู้ว่าสำหรับน้อยมักใหญ่
ขับใจแล้วมันอยู่บ่ได้
เออ
เออ
ๆอ่า
มัน
เราก็เอาใหญ่ๆน่ะมาให้
ถือว่าทุกข์ยากก็อย่าแต่มีความสุขแล้วอยู่ได้คนเฮานี่
นั่นแหละคันสิทุกข์สิยากสิลำบากก็สู้ทนไป
เออ
หัว
นำกันมันก็อยู่ได้คนเฮา
แม่นแม่นแม่น
แต่ถ้าว่าข่มเหงเออเฮ็ดอิหยังก็บั่นทอนจิตใจคนเฮามันก็ไปกันบ่ได้
หัวเตะเลยยันบับเนี่ย
แม่นแม่นแม่นมันมันเป็นแบบ
อืม
อืม
นั้นแหละ <coughs> ทุกคนเพราะว่าคนเฮาก่อนสิอยู่นำกันได้นี่ต้องเข้าใจกันระหว่างสองฝ่าย
นั่นแหละ อืม นั่นแหละ
เออ แบบข่มเหงกันก็บ่ได้ข้อยแต่งเจ้าแล้วแล้วข้อยสิเฮ็ดแนวใดก็สุดแล้วแต่ข้อยนี่ก็บ่ได้ทุกคน
อืม อืม
เอาแต่ใจตัวเองเนาะ
แม่นเอาแต่ใจตัวเอง
แบบสั้นเพิ่นว่าบังคับผู้ที่ได้นั่นน่ะ
อืม แม่นข้อย
อ่าแม่น
แบบ
สัมภาษณ์ได้นั่นน่ะ
แม่น
แม่นแบบข้อยแต่งเจ้ามาแล้วข้อยสิเฮ็ดข้อยสิใช้หยัง เจ้าก็สุดแล้วแต่ข้อยแหละ
สารพัด
เออมันบ่ได้ เป็นแบบนั้นถึกไผก็สิรับบ่ได้คือกัน
นั่นแหละ
เมียได้บ่แม่น
เออ
คนใช้ได้บ่
เออเมีย <laughs> บ่แม่นคนใช้
สิใช้วัตถุอย่างไอเดียเราก็มันก็เกินไปเนาะเห็นว่าก็ดี
ใช่แหละเขาบอกเมียเมียเด้อบ่แม่นแม่แต่คนที่ดูแลมึงน่ะคือเมียนะไม่ใช่แม่
เออ เออ
อ่า
อ่า มันก็แม่นอยู่ได้ตัวนี้ก็ดีเนาะ
เออ
เออ
เมียนี่ซะแม่ผู้ที่สองเพิ่นว่า
แม่นชำแม่ผู้ที่สอง
เอาไปเอามานี่คันได้เมียแล้ว ขึ้นแม่เขาไปจากเมืองคือว่าพรนี่
แม่น
อ่าแม่น
ว้าว
แม่ทำไมเนี่ย
อยู่แต่น้ำแม่
เมียเมียนี่ก็ซ้ำแม่
ก็แม่นอยู่แม่เลี้ยงมาแต่น้อยกะ
อืม แม่นแหละ
ผัวผัวก็ซ้ำพ่อเขาเอิ้นว่าเออคำว่าผัวดีหั่นนะ
แม่น
ก็คือพ่อ
ผัวบ่ดีก็สัมมาไปนะ
เออ
ผัวบ่ดีสมาร์ท
บ่
ถ้า
เออ
ถ้าผัวดีก็สัมพ่อติ
เออ
แม่น
เล่น
เมียก็ย้องว่าเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยหั่นนะ
คำผัวดีก็ซ้ำพ่อผู้ที่สอง
พอพอได้ไทยเนาะเอิ้นพอได้
โอ้ย
เออพ่อ
ได้ผัว
โอ้
พ่อว่าป้าป้าว่าเออ
บ่ลูกลูกเฮาห้องป้าเด้
เออป้า
โอ
ลูกเฮามีแต่ป้า
ว่า
้
กันโทรมากับป้าครับป้าครับ
โอ
เออ
อืม้
ป้า
แล้วกินข้าวแล้วบ่ล่ะก็ถามอืม
อืม ป้าครับอืม
โอ้เพิ่น โอ้เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่สิลูกเนาะ
บ่ตอนตอนคุยกันหนนะตอนคุยกันตอนข่อย้มาหาลูกข่อยน่ะเราก็โทรมาตลอด
โอ โอ
แล้วก็ลูกข่อยก็คุยแต่ว่าลูกข่อยเบิดทุกคนน่ะก็เอิ้นป้าบ่เด้
้ โอ
เอิ้นเพิ่นป้า
้
อืม
ว่าทางสาวหล่าน้อยว่าป้าครับป้าครับอีหลาอยากได้มือถือไหมว่าสิ
ป้าครับป้าครับ อีหลาอยากได้
เออ
บ่
มือถือไหมครับ
ตอนนี้นั่นเนี่ยจังสิได้
บ่มีดอกนะข่อยนะเว้าม่วนบ่เป็นข่อยเป็นตาดา
เออ เออ
เอ็นว่าจะบ่เห็นบอกอ่าข่อยเดือดนะหนุ่มไทยสองหนุ่มนะโย่
โอ้
โอ้
อืม
บอกว่ามื้อน่ะก็แตนตอดข่อยมาหาเรื่องซะข่อยว่าข่อยไปหาตู้ก่อนข่อยด่าไปสุดไปสุดบ่กล้าโทรมาเลย อ้าวทางหญ้าเนาะพ้นกระตกแตนกระตอดเจ็บกระเจ็บบัดนี้เมื่อยก็เมื่อยแต่งข้าวให้อีพอกินแล้วเพิ่นว่ามาเพิ่นผัดส่งเสียงมาเป็นสุดเป็นสุดด่าโย่
โอ้ โอ้
เอา
บอกว่าข่อยกินข้าวเพื่อนข่อยได้เออเดือดปืดปืด
อันนี้ก็เลยเดือดเลยแมันบ่
ทางนี้ก็ด่ากลับรถบ่
ปืดปืด โอ๊ย
บ่ง่ายมากกัน
อืม
ด่ามาถือว่าด่ากลับรถนะ
ขอยก็ด่าแล้วแล้วก็บ่ได้ช่อ
อืม
สวนเลยแมันบ่
ได้ขอยเป็น ข่อยแห้งปากหมาซ้ำ
โอ้
ก็บ่ได้ออกอ้อมการดีกับหัวแตกผู้ใดได้ก็บอก
บ่ ถึงว่าสิปากมาแต่ก็จริงใจแมันบ่เออหักจริงแมันบ่สิปากมากะ
แม่ ไปถึงปากหมาข่อยก็หักจริงเด้
เออ
อืม บ่แม่นว่าข่อยดังแล้วข่อยยิงได้ผู้ใดโทรมาข่อยก็หัก